บาร์ซ่าถกยืมตัวอัปราบัตจากทางฟิออเรนติน่า ไร้แมนยู Liverpool มี 1 เปิด 10 แข้งพรีเมียร์ลีกแพงที่สุดในตลาดนักเตะมกราคมก่อนจะปิดตลาดในค่ำคืนวันนี้ เอเลียตเราต้องแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้องและเราจะต้องสู้ต่อไป อดีตกองหลังสเปอร์วิเคราะห์ผลงานหลังจบฤดูกาลของ Liverpool หลังฟอร์มย่ำแย่อย่างต่อเนื่องนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว บาร์เซโลนาตกเป็นข่าวกำลังเจรจาในการยืมตัวโซฟิยานอัปราบัตกองกลางตัวเก่งของฟิออเรนติน่ามาร่วมทีม โดยทางอัปราบัตคนนี้ทำผลงานสุดยอดในฟุตบอลโลกปี 2022 ที่ผ่านมา ช่วยให้ทีมชาติโมร็อกโกกลายเป็นชาติแรกของทวีปแอฟริกา ที่ทะลุเข้าสู่รอบตัดเชือกได้ หลังจบทัวร์นาเมนต์เจ้าตัวนั้นได้รับความสนใจจากหลายทีมดังไม่ว่าจะเป็น Liverpool แอตเลติโกมาดริด สเปอร์ ฟิออเรนติน่าต้องการจะไม่ปล่อยตัวออกจากทีมไป ล่าสุดนั้นมีการรายงานจากทางฝั่งสเปน โดยทางเคียราดโมเรโนนักข่าวคนดังเปิดเผยนะว่าบาร์เซโลนาให้ความสนใจในตัวของอัปราบัตและก็หวังเจรจาดึงตัวมาร่วมทีมโดยสัญญายืมตัวจะถึงจบฤดูกาลนี้ และไม่ได้มีเงื่อนไขในการซื้อขาดรวมอยู่ด้วยขณะเดียวกันก็มีภาพหลุดของอัปราบัตเดินทางไปชมเกมของบาร์เซโลนาที่เปิดรังแคมป์นูเอาชนะเคตาเฟ่เป็นต่อ0เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เปิด 10 แข้งพรีเมียร์ลีกค่าตัวแพงที่สุดในตลาดนักเตะมกราคม Liverpool ติดโผ 1 แมนยูไร้เงา แต่คืนนี้ยังมีโอกาสแซงอันดับ 1 อยู่นะ โดยงานนี้ทางทอล์กสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของเมืองผู้ดี รวบรวม 10 นักเตะค่าตัวแพงที่สุดของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ ก่อนที่จะปิดตัวลงในค่ำคืนวันนี้ ตามเวลาท้องถิ่น หรือตรงกับ 6 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ ปรากฏว่า 10 อันดับแรกไม่มีผู้เล่นจากแมนยูแม้แต่คนเดียว เนื่องจาก 2 รายที่เสริมทัพตลาดนักเตะรอบนี้ เป็นการยืมตัวทั้งวาเวคฮอสจากเบิร์นลีย์และก็แจ็คบัตแลนจากทางคริสตัลพาเลซส่วนอันดับ 1 จะเป็นของมิคาโรมูริกปีกทีมชาติยูเครนที่ย้ายจากทางชัคตาร์โดเนตมาอยู่กับทาง chelsea ด้วยค่าตัวรวมโบนัส 89 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,649 ล้านบาทเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามโอกาสที่ทางมิคาโรมูริกจะถูกแซงก่อนจะปิดตลาดนักเตะคืนนี้ก็ยังคงมีโอกาสอยู่ หลังจากที่ทาง chelsea เพิ่งยื่นข้อเสนอสูงถึง 105.6 ล้านปอนด์เพื่อจะลุ้นคว้าตัวเอนโช เฟอร์นันเดสมิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2022 มาจากทางเบนฟิก้าจากฝูงลีกสูงสุดโปรตุเกสโดย 10 นักเตะค่าตัวแพงที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีนี้นะฮะ อันดับ 1 ก็จะเป็นมิคาโรมูริกจากชัคตาร์โดเนตไป chelsea 89 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,619 ล้านบาท อันดับ 2 เป็นแอนโทนี การาดอนจากเอเวอร์ตันไปนิวคาสเซิล 45 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,845 ล้านบาท อันดับ 3 เป็นมาชิอุส คุนยาจากแอตเลติโกมาดริดไปวูล์ฟแฮมป์ตัน 43 ล้านปอนด์หรือประมาณ 763 ล้านบาท ค่าตัวตามออปชั่นซื้อขาดหลังจบสัญญายืมตัวในรายการนี้ อันดับ 4 ก็จะเป็นโคดี้กักโปจากทาง PSV ไอโฮเฟนจาก Liverpool 37 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,517 ล้านบาท อันดับ 5 เป็นเบอร์นัวเบียดาซิล โมนาโกไป chelsea 35 ล้านปอนด์ 1,435 ล้านบาท อันดับ 6 เป็นกอเอ็นกินีกรุเตจากคอฟเฟนไนไปบรีด 35 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,415 ล้านบาท อันดับ 7 เป็นมาโลกุสโตจากโอลิมปิกลียงไป chelsea 31 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,271 ล้านบาท อันดับ 8 เป็นโมนีมาดูเอเก้จาก PSV ไอโฮเฟนไป chelsea 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,230 ล้านบาท อันดับ 9 เป็นเบรอันโดทอสซาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไปอาร์เซนอล 27 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,107 ล้านบาท และอันดับ 10 เป็นยาคูฟคิวิออสจากสเปเชียลไปอาร์เซนอล 20 ล้านปอนด์หรือประมาณ 820 ล้านบาทในขณะนี้ เราจะสู้ต่อไปเพื่อแฟนๆบอลและก็ตราสัญลักษณ์ของสโมสรนักเตะวัย 19 ปีรายนี้ที่ทำประตูขึ้นนำในเกมดังกล่าวได้กับทางกล่าวกับทาง liverpoolfc.com มันเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากจนถึงเวลานี้ในการซ้อมวันพรุ่งนี้และตลอดทั้งสัปดาห์เราต้องแก้ไขสิ่งต่างๆมากมายให้ถูกต้องมันขึ้นอยู่กับเราเราจะมีคู่แข่งที่ยากในเกมถัดไปเราต้องมองดูตนเองแต่ในเวลาเดียวกันเราต้องปลุกตนเองขึ้นมาเหตุผลที่เราประสบความสำเร็จจนถึงตอนนี้เพราะจำนวนการต่อสู้ที่เรามีงานหนักที่เราทุ่มเทลงไปในสนามซ้อมความกระหายและปรารถนาที่จะลงเล่นเพื่อแฟนๆและก็สโมสรที่เราเชื่อมั่นเสมอซึ่งเอเลียสนั้นเป็นนักเตะ Liverpool คนเดียวที่ลงเล่นตลอด 31 เกมให้กับสโมสรในฤดูกาลนี้เมื่อถามว่าการได้รับความไว้วางใจจากทางเจอร์เก้นคล็อปมีความหมายอย่างไรนักเตะวัย 19 ปีรายนี้ก็ตอบว่าผมชอบที่นี่นะการเล่นให้กับสโมสรวัยเด็กไม่ได้มีอะไรที่ผมต้องการจะทำไปมากกว่านี้ในชีวิตในเวลาเดียวกันมันก็เป็นผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังที่ไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการนั่นคือผลเสียสำหรับผมโดยส่วนตัวแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้จัดการทีมและทีมโค้ชก็ให้ลงเล่นเกมเหล่านั้นนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะทำต่อไปผมอยากจะลงเล่นให้กับทาง Liverpool ต่อไปมีส่วนร่วมช่วยเหลือเราชนะเกมและขยับอันดับขึ้นไปในตารางคะแนนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมจะได้โอกาสแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆและก็แสดงให้แฟนๆได้เห็นว่าผมทุ่มเทไปทั้งหมดของหัวใจและนี่คือบทสัมภาษณ์ที่เหลืออยู่ของทางเอเรียส คำถามแรกเป็นเรื่องยากไหมหรือว่าเรื่องยากแค่ไหนที่แพ้ต่อสถานการณ์อย่างนี้โดยเขาได้บอกว่าผมพูดไม่ออกเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแพ้ในจังหวะสุดท้ายของเกมเราต่อสู้กันหนักมาโดยตลอดทั้งเกมเรามีโอกาสของเราเรามีโอกาสทำประตูที่2และก็เพิ่มสกอร์นำของเรามันเป็นอีกครั้งสำคัญที่เราได้เรียนรู้น่าเสียดายที่เรานั้นจบเกมลงไปแล้วเราเปลี่ยนผลการแข่งขันไม่ได้แล้วเราต้องไปต่อกันอีกครั้ง คำถามต่อมาเกี่ยวกับเกมที่ออกได้ทุกหน้าในครึ่งเวลาหลัง โดยเขาได้บอกว่าโชคอาจจะไม่เข้าข้างเราในตอนนี้ คุณไม่มีวันรู้ได้ โอกาสสุดท้ายอาจจะตกอยู่ตรงหน้าของเรา และเราอาจจะทำประตูได้ และเราน่าจะออกมาพร้อมกับชัยชนะ เราต้องมีสมาธิตลอดทั้งเกม ที่เหลือก็คือทั้งหมดเลย และทำให้แน่ใจนะว่าเราจะโชว์ฟอร์มให้ดีไบรตันเป็นสถานที่ที่ยากในการมาเยือน เรารู้ว่าพวกเขาเป็นคู่แข่งที่เล่นด้วยยาก เราเห็นด้วยตนเองเมื่อ2สัปดาห์ก่อน มันเป็นอีกครั้งในการเรียนรู้ที่จะนำไปใช้ในเกมถัดไป และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะแก้ไขทุกอย่างได้ถูกต้องในการเจอกับคู่แข่งที่ยากอีกเกม คำถามต่อมาเกี่ยวกับความสำคัญของการทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง และในการรักษาโมเมนตัม เอเดชได้บอกว่ามันรู้สึกเหมือนว่าตอนนี้กับว่าก้าวไปข้างหน้าและถอยหลัง2ก้าวแต่ความสุขของฟุตบอลคือเรามีอีกเกมรออยู่ในอีกไม่นาน เราต้องเตรียมตัวสำหรับเรื่องนี้ เราต้องพยายามเดินหน้าต่อไป เราต้องสามัคคีกันฐานะทีม และนั่นไม่ใช่เพียงแค่เรา แต่แฟนๆ และทุกๆคนก็มีส่วนร่วมกับ Liverpool คำถามต่อมาเกี่ยวกับวิธีการที่ทีมจะใช้ประโยชน์จากหลายๆวันก่อนที่จะลงเล่นกับทาง Liverpool ในวันเสาร์นี้ โดยเขาได้บอกว่ามันเป็นโอกาสของเราที่จะตั้งหลักและเริ่มต้นใหม่ การมีเวลาเต็มสัปดาห์ก่อนเกม แปลว่าเรานั้นจะมีการซ้อมหลายครั้ง และหลายๆอย่างที่เราทำได้ มีเวลาทำให้ผลการแข่งขันนัดนี้นิ่งขึ้น และรอคอยเกมถัดไป สำหรับเราแล้วมันคือสิ่งที่เราต้องทำ เราต้องพลิกสถานการณ์ เราต้องต่อสู้ไปเพื่อแฟนๆ เกียรติยศของสโมสร ผู้จัดการทีม ทีมโค้ช และพวกเราทุกๆคน และคำถามสุดท้าย เกี่ยวกับว่าเขานั้นรู้สึกยังไง หลังจากที่โดนกระแทกที่ศีรษะในระหว่างเกม โดยเขาได้บอกว่า ผมสบายดีนะ มันเจ็บเล็กน้อย แต่ก็ไม่มีอะไรที่จะหยุดผมได้ ผมมีอาการแย่ มันก็แค่ปังเข้ามาที่ศีรษะ ซึ่งผมเองน่าจะผ่านมันไปได้ในอีก 2-3 วัน เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นได้ในเกมฟุตบอลในครั้งนี้ เจมี่โอฮาร่าอดีตกองกลางท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์วิเคราะห์ว่าทีม Liverpool ปัจจุบันเนี่ยหลังทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ที่สุดในฤดูกาลนี้ โดยหงส์แดงเพิ่งจะถูกทางไบรตันเขี่ยตกรอบในศึก FA คัพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เท่ากับว่าตอนนี้พวกเขาเหลือเพียงแค่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรายการเดียวเท่านั้นที่มีลุ้นแชมป์แถมผลงานในพรีเมียร์ลีกยังตามหลังพื้นที่ท็อปโฟร์มากถึง 10 แต้มกันอีกด้วย ซึ่งทางโอฮาร่ามองว่าฤดูกาลนี้ของ Liverpool นั้นมันจบลงไปแล้ว คงเป็นเรื่องยากที่ปาฏิหาริย์ของพวกเขาจบอันดับ 5 ในฤดูกาลนี้ผมคิดว่าการติดท็อปโฟร์นั้นมันจบลงไปแล้วสำหรับพวกเขาในช่วงซีซั่นนี้ พวกเขายังห่างไกลจากตรงนั้น คุณก็รู้ดี แม้เราได้คาดหมายเอาไว้แล้วว่า Liverpool จะกลับมาได้ พวกเราก็มีผู้เล่นชั้นยอดอยู่ในทีมก็ตามที โอฮาร่าได้กล่าวกับทางทอล์กสปอร์ตแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาสูญเสียความเชื่อมั่นและความดุดันที่พวกเขาก็เคยมีเมื่อหลายปีก่อน ตอนนี้ทีมต่างๆที่กำลังดวลกับพวกเขา ทีมเหล่านั้นสามารถเอาชนะพวกเขาได้ผมคิดว่าในแดนกลางของพวกเขานั้นไม่ดีพอ พวกเขาจำเป็นจะต้องเซ็นสัญญาแข้งระดับคุณภาพสูงเข้ามาโดยด่วนเพื่อช่วยทีม ผมคิดว่ามันเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับพวกเขา ผมไม่คิดพวกเขาจะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ มันคงจะเป็นปาฏิหาริย์เลยสำหรับพวกเขา หากพวกเขาขึ้นมาจบอันดับ 5 อันดับแรกสำหรับนัดถัดไป Liverpool จะบุกไปเยือนวูฟวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกคนครับ